พี่เจศักดิ์ Good morning แฟนคลับไทยแลนด์ก่อน
ดีเจสั่งมา Good Morning แฟน คลับในกลุ่ม
Good morning ก่อนพี่เจศักดิ์จะไปเตรียมเรื่องสถานที่แล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะจะไปเตรียมสถานที่เตรียมข้าว เตรียมน้ำเตรียม
สวัสดีครับ
เครื่องเสียง
เราได้เสียกันแล้วนะครับทุกคน
อุ้ย ตายแล้ว
สวัสดีทุกคนเดี๋ยวเป็นข่าวอีกไหมอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว เป็น ดีเจศักดิ์เริ่มกลัวศิลปินทีมงานนี้แล้ว
เดี๋ยวก็ ไหนๆก็ไหนๆแพรวขอหน่อย
เอาเลยจัดเลย
แพรวขอหน่อย
เล่าให้ทีมไทยฟังนิดนึง
อันนี้ในกลุ่ม อันนี้ในกลุ่ม
ก็มีการพูดขึ้นมาด้วยว่า <laughs> ทำไมให้ผู้ชายกอด
เอา
ผู้ชายตรงไหนคะ
เอี่ยข่อยนะคะ
ดูนะ
ฉันหมดไปตั้งเท่าไหร่
เอี่ยฉัน
ยังไงล่ะ
เลิศ
เด้อค่ะ
เป็นข่าวอีกไหม
เนี่ย
ค่ะเป็นค่ะแค่เดินสีเฉยๆก็เป็นแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าสัก เหมือนเดิมนะครับสักเป็นผู้จัด
เออ
ใครมาสักก็ดูแลเต็มที่
ผมยาวมาก
อืมอืมอืม
อย่าด่านะครับ
แล้วมั่ว
อืม
ขอร้องน้องแพรวมาสักก็ดูแลศิลปินคนอื่นมาสักก็ดูแลทุกคนสักทำงานนะครับสักไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ใครเสียหาย
อ่ะ อืม
ชอบในผลงานชื่นชมในผลงานของทุกๆคนเนาะ
อืม ค่ะ
อย่าด่ากูเยอะกูสำนึกผิดไม่ทัน
นี่
หลาย
โอเคขอบคุณครับ
ไปหาเฮ็ดงานบ่ต้องห่วงขอบคุณ
โอเค
ไม่ต้อง
หลายๆค่ะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะ
เป็นห่วงจะดูแลดี
ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวพี่แสงมาดู
มากตอนนี้ส่งถึงโรงแรมแล้วเราเอา
แล้วก็
คอฟฟี่แล้วไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ
นี่ FC น้องวินเนอร์บอกเขาซิว่าเมื่อคืน
เออ เออ
ขายตัวไปขายตัวไปได้กี่ใบ
เฮ้ย ขายตั๋วไปได้กี่ใบ
บ่ต้องมาห่วงฉันหรอกค่ะห่วงวินเนอร์พุ่นค่ะเพิ่นสิเอาวินเนอร์ไปกินแล้วค่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าฉันจะเป็นชู้กับแพรวนี่ห่วงคนนี้นี่ คนนี้ดีน่าห่วงกว่า น่ารักทุกคนแหละไม่ต้องกังวลนะใครอย่าไปคิดอับปรีนะบอกให้
เออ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 
สนุกขำๆทำงานไม่เครียด
เออเออเออ
เจอกันนะคะทุกคนแล้วก็
เจอกัน เร็วๆนี้เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์เวทีก่อน
หน้าตาตลาดบ้านๆแบบนี้ก็มีผัวเป็นของตัวเองนะคะ
เงินเลิศ
นี่ผัวแล้วเลิศว่าสั่น
ไปเตรียมเวทีให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยว
ตอนนี้มีผัว
ผัวแล้วรอ
พวกฉันจะ
บ้างเมีย
ขึ้นอย่าง
ไปไลฟ์
บ้าง
นี้เด้อ
ที่เวทีค่ะ
ขอโทษเดี๋ยวเป็นข่าวอีกไหมบ๊ายบายเจอกันนะเดี๋ยวมาใหม่
จ้า
แต่ว่าผัวแล้วรออีหลี
เป็นอีก หล่อและใจดีด้วยไม่ใช่หล่อธรรมดา
ใช่หล่อใจดีแล้วก็เป็นผู้ดีแหมผัวเราแหม
ก็ดีไม่งั้นเมื่อวานนี้เขาคุยกับตมเขาจะโอเค
เขาเป็นคนเคลียร์ให้เด้อเลิศว่าสั่น
เลิศถือ ชนแก้วแฟนคลับ
มาแล้วมาพี่ไก่มานั่ง
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟนะคะ
พี่ไก่มานั่งตรงไหน ไก่มานั่ง
คำอะไรกาแฟแกกสิบดีแกก็ต้องมีกาแฟ
กันย้อนหมู่บ้านเนี่ยเห็นเป็นสอสอมองๆเขาบริกินกาแฟเบิดมือ
เออมันบ่กาแฟ
เอออีหลีมือขึ้นเขาบริกินกาแฟเลย
เอาอีกไหมเนี่ยแก้วเดียว
ปกติ
ว้าย
พอไหม
บ่ชอบ
พอแล้ว
คนปกติเราสื่อของกินกาแฟหรอก
แล้วเป็นไงล่ะโกโก้น่ะโกโก้
ดีมันไม่หวาน
อันนี้เราก็แซ่บเบิดละคันมัน
ขนมหวานมาก
ขนมมันหวานจริง
หวานเวอร์
นั่นๆขอชิมขอชิมหน่อยมันหวานแห้งบ่
หวานมากหวานแบบน้ำตาลกับน้ำตาลเลย
น่าจะเป็นพวกคุกกี้อะไรต่าง
ตอนนี้เวลาไทยกี่โมงแล้ว
5 โมงแล้วยัง
อุ้ยผู้จัดน่ารักมากอุ้ยเขินมาก
อืม
อุ้ยตอแหลไม่คือมากเลยฉันนี่
อืม พี่ไก่ดูแลดีมากนะคะทุกคน ป้าลูกป้าผัวมา <laughs> มาดูแลศิลปิน
ลูก เพิ่งแลนได้วันเดียวตอนนี้โตนลูกสาวก็ใหญ่มายุ่น ในทะเลนำ
ย้ายมาอยู่ใช่ไหมย้ายมาอยู่เลยมาเรียนที่นี่อืม
ก็มาอยู่แล้วมาเรียนหนังสือเลยอย่างปีหน้าถ้าเธอมา on tour เนี่ย รอบหน้าก็ต้องเป็นนาริตะกับโตเกียวตามได้แล้วซีซ่าก็ตามบอสเอได้แล้ว
อืม ใช่
คือเรื่องพวกนี้เราไม่ได้ทำงานร่วมกันอย่างเดียวคือเรา ก็เป็นมิตรภาพกัลยาณมิตรที่ดีด้วย
คิดฮอดฉันบอพะนะ คิดถึงค่ะบอสเอโอ้ยบอสเอสิบ่มาอีหลีบอวันเกิดนี่นะเฮ้อ
อย่าเสือไผ่นะบุคคลปริศนาอย่านะคะบอสเอ
นี่บอสเอหรือเปล่าแต่พวกนี้
บอสเอสิบ่มาอีหลีบอเฮ้อวันเกิดฉันนี่เฮ้อ
บุคคลปริศนาจะเป็นใคร
มันสิเป็นไปได้บ่เฮ้อ
บอสเอ
ไปงานแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ไปงานแล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ morning ครับผม
Good morning พี่ตา
Morning
Good morning แฟนคลับไทยหน่อยค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะหลับมาค่ะ
มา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 
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้พี่ตานะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นไงนอนหลับฝันดีไหมคะ ค่ะ คืนนี้เราจะเจอกันทุกคนพวกพี่จะไปไหนกันก่อน
ก็เดี๋ยวพี่เขาจะเอาของไปไว้เขามีของมาไม่ต้องเข้างาน
ค่ะ
จะเอาของไปไว้
ค่ะ
แล้วก็เลยเข้าไปดูสถานที่แป๊บนึง
อืม
เอาหน่อยแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวพวกไก่กาแฟแล้วก็ทักทายแฟนคลับเสร็จแล้วตามไป
จ้า จ้า
เจอกันที่งานค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่คุณตานะคะ
บ๊ายบายเจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เธอแบบสบอตะกี้เธอเต้นเพลงเล่าภาษาเธอคือเพิ่งรู้ว่าเราเป็นคนร้องเพลงอยากเจอคนจริงใจ
เอา
เธอไปเปิดเบิ่งใน YouTube
แต่เพลงเราเนาะ
ใช่คืนนี้เราก็จะได้เจอพี่ดวงตาด้วย
เธอเต้นภาษาตะกี้
ถ้ากันยังร้องเพลงเราเด้อ
เธอเต้นภาษาตะกี้อู้
เพลงอะไรอ่ะแพลว
อยากเจอคนจริงใจเอาเช่าเขาก่อนยังเตรียมมาเลย
อยากเจอคนจริงใจ
ใจมีไหมเธอ
มีไหมเธอ
โอ
เธอฟังแต่
้
ตานะตาตา
น้อยๆบุญกับอัลบั้มจินตลามันสิมานำกัน
ตานะตาตา
มันเป็นอัลบั้มแล้วเพลงเก่า
เอาถ้าเกิดว่าตั้งแต่น้อยอุ้ยเพลงนี้ก็ได้ยินมานานอมตะจริงๆเลยอมตะตลอดกาลเลย
ตั้งแต่น้อยบานนี้เธอก็เรียกว่า เราคือเป็นสาวแท้สันนี่พอเธอตั้งแต่อายุ อยู่มอ
ดูหน้าแล้ว ไม่รู้เลยพี่เขาอายุเท่าไหร่
รู้เดาไม่ออก
เราไม่ออกเพราะเขาดูหน้าเขาเด็กหน้าเขาเล็ก
เพราะว่าเขาฟังเพลงเราตั้งแต่น้อยๆแสดงว่าเราก็ยังเป็นอัน
คือตอนนี้กำลังนินทาระยะเผาขนเลยค่ะ
มันยังสาวอยู่เลยนี่
<laughs>
ไม่เอาไกลเลยค่ะนินตอนทาตอนนี้
เขาเล่านินทาว่าแพ้วฟังเพลงพี่น่ะตั้งแต่น้อย แต่ว่าพี่ก็ยังสาวอยู่
เธอฟัง ตั้งแต่น้อยเลยเธอ
เราซาวแท็กพวกเขาก็
ใช่ไหม
แม่
ยังมีฮอตมี
ตอนนี้หนูโต
เธอก็แน่มึงมาเลย
เพลงพี่ดวงตา
หนูก็โตทันพี่แล้วไงตอนนี้
ผมก็มองดูอยู่แล้วทีนี้ก็เลยไปเปิดดูใน
ก็พี่ก็ยัง เป็นสาวอยู่แม่
แต่ว่า
Google
ยังสาวๆ
พี่เป็นคนหนาน้อยแล้วกับผิวพรรณพี่แบบว่า
ใช่ผิวพรรณดีมาก
ผิวพรรณดีมาก ไม่มี
เนี่ยเหี่ยวแล้วเราที่ไปนอนมา
ริ้วรอยตรงไหนเลย
บ่เหี่ยวบ่
ไปพับมา
ใช่
เหี่ยวเลย
จริงๆ
เขาก็ฟังเพลงนี้แต่หน่อยๆผุนเนาะอยากเจอในใจฉันทุกมือนี่ก็ยังหลอก
โตทันก็
เต้นว่าสั่นเลยตะเกียบ
เด้อ
ถ้าสมัยเป็นตอนเด็กครับเต้นเพลง
แพ้ก็ยังทำซาวมานะเพลงเนี้ย
นะคะ
เพลงนี้ก็ทำซาวมา
ค่ะ
ดีดีดี
ทำซาวสดมาร้อง
เดี๋ยวนี้เด็กๆนักร้อง ใหม่ๆเยอะ
แต่ว่าอย่างว่าเพลงเรามันเป็นเพลงอมตะที่คนรู้จักใครก็ร้อง
เขาก็ทันเราแล้วอ่ะเขาทันเรา จ้ะ